เอาละครับก็วันนี้ก็อยู่กับ map ใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า AnimeFinalStrike นั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวระบบต่างๆภายในเกมเนาะ เดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะเริ่มก่อนเลยเนาะ มาเริ่มกันที่ ยู ไอ ครับ ทางด้านซ้ายมือจะมีตามนี้เลย Unit Store Item Play Quest Summon ครับ และด้านล่างตรงนี้จะมีฟันเฟืองที่เป็น Setting แล้วก็ของรับรางวัล Daily ครับ ตรงนี้เลยนี่ คุณจะสังเกตเห็นว่า Daily เนี่ย ถ้าคุณมี Roblox Premium คุณจะได้เพิ่มเลยดังนี้ ซึ่งถ้าใครอยากได้ของเพิ่มผมก็แนะนำครับ เพราะวันที่สองเนี่ยเห็นปะได้ reroll เพิ่มเลยนะเนี่ยห้า reroll ดีนะครับ ผมว่าควรจะหาไว้เนาะ โอเค ส่วน quest จะมีรายวัน รายสัปดาห์ quest infinite แล้วก็ story ครับ ซึ่งเวลาคุณจะรับ quest เนี่ย เวลาคุณกด claim all กด claim all ตรงนี้เนาะ มันจะรับแค่ของแต่ละหน้าเนาะ ถ้ากดรับ story มันก็รับแค่ story คุณต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ ต่อมาหน้า unit จะมีประมาณนี้ครับ นี่สภาพ unit จะประมาณนี้เลย ถ้าคุณดูที่ unit เนี่ย ตัวนี้จะเป็นการบอกธาตุ อันนี้คือเป็นรูปแบบการโจมตีเนาะ จะเป็นแบบกายภาพ หรืออย่างตัวนี้จะเป็นเวทเนาะ ส่วนตัวนี้บางตัวจะมีพวกเอฟเฟกต์ก็จะมีขึ้นมาตามนี้เลย ส่วนนี้จะเป็น trait เนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการวางตัว stat ตามนี้ ทุกคนสามารถเช็คได้ว่าถ้าเราอัพในเกมจะเป็นไงตามนี้เลยเนาะ นี่ แล้วถ้าทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่าง จะมี stat บอก แล้วก็มี passive บอกอย่างนี้เนาะ นี่แบบนี้เลย โอเคครับ ต่อมาเราจะไปดูที่ summon warp มาเลย นี่นี่คือตู้ summon ครับ อันนี้จะเป็น auto sell เนาะ หลายๆเกมคงมี ทุกคนสามารถดูตัวละครได้ตามนี้เลย นี่ ส่วนตัวละคร secret ในตู้เนี่ย มันคือวาสครับ จากเรื่องไทรกันเนาะ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้จักตัวละครนี้มาก ถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยครับ สามารถแก้ไขได้เนาะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ได้ อ่า เมื่อเราออกมาจาก summon จะมี shop กับ craft แล้วก็คอน conversion ตรงนี้เนาะ เรามาดูกันที่ shop ก่อน shop เนี่ยจะมีของดังนี้เลย ซึ่งเทริโลเนี่ย มันจะมีทุกๆรอบเนี่ย มันจะมีประมาณห้าชิ้น ซึ่งไอตัว shop restock เนี่ย ถ้าที่ผมจำได้มันจะรีทุกๆประมาณ ห้าหรือหกชั่วโมงนั่นแหละ ซึ่งมันจะรีของดังนี้เหมือนเดิมเลย สต็อกก็จะเท่าเดิมเป๊ะๆนะครับ ถ้าจำได้เนาะ ผมไม่มั่นใจว่า แต่ตอนแรกผมจำได้เหมือนไอตัวเนี้ยมันจะเป็นอ่า Fragment Legend เนาะ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามีการเปลี่ยนไหม แต่หลังจากที่ผมเล่นมาตั้งแต่ตอนเกมเปิดเนี่ย มันแทบจะเหมือนเดิมเป๊ะทุกรอบเลยครับ ยังไม่เคยเห็นเปลี่ยนเลยเนาะ โอเค ต่อมาคือ craft ครับ ซึ่ง craft เนี่ย มันจะเป็นพวกของ Evo นั่นเอง ตามนี้เลย ส่วน Fragment หลายๆคนจะสงสัยว่าหายังไง Fragment เนี่ย สามารถหาได้จากการลงเล่น Challenge ตรงนู้นเลยนะครับ นี่ตรงนี้ที่ผมเอาเมาส์ชี้เนาะ แต่ทางด้านของตัว Secret เนี่ย มันจะหายากหน่อยหนึ่งเนาะ นี่สีแดงอันนี้ เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังเนาะ ส่วนนี้ conversion เอาไว้สำหรับการเปลี่ยน fragment นั่นเอง สำหรับใครที่เคยเล่น Last Stand มาแล้วก็จะรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ ส่วนอันเนี้ย ถ้าคุณอยากเปลี่ยน สมมติผมอยากเปลี่ยน Legend เป็น Mythic ผมก็ต้องเปลี่ยนตัวเลขครับ นี่ แล้วก็เลือกได้ว่าจะได้หนึ่งชิ้นนั่นเอง แล้วกด convert เนาะ โอเคครับ ต่อมาเรามาดูกันตรงนี้ มาดูด้านล่างก่อนดีกว่าเนาะ ขออภัยด้วยนะครับที่ว่าภาพอาจจะแหลกเนาะ พอดีว่าอินเทอร์เน็ตผมไม่ค่อยดีและเครื่องผมตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อมาครับ Index Index เนี่ยทุกคนจะต้องเวลห้ากันก่อนเนาะ อ๋อใช่ ผมลืมบอกครับ เกมนี้ทุกคนสามารถใส่โค้ดเลยเนาะ ไม่จำกัดเรื่องเวล แต่ Index กับ Speed คูณสองภายในเกม คุณจะต้องเวลห้าก่อนถึงจะใช้ได้เนาะ ส่วน Index ก็มีประมาณนี้เลยนี่ สามารถกด claim all เพื่อรับเพชรได้เนาะ แล้วเมื่อตรงด้านล่างเนี่ยครบ คุณสามารถมาเลื่อนเก็บได้แบบนี้เลย นี่ แล้วกด claim all แบบนี้ เห็นไหม จะได้เลย ต่อมาฝั่งนี้ Daily Spin ครับ ทุกคนสามารถมาสุ่มได้วันละครั้งเนาะ ตรงนี้เลย ของรางวัลก็จะตามนี้ นี่ ตอนนี้ก็จะเป็น เอ เอฟ เค Chamber ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ส่วนตรงนี้ครับ ข้างๆกับ เอ เอฟ เค คือ Tail Beast นั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยผมเองก็ยังเล่นไม่ผ่านนะครับ เพราะมันยากมาก ไว้เดี๋ยวถ้าผมเล่นผ่านหรืออะไรอย่างนี้ ไว้เดี๋ยวผมจะมาสอนให้นะครับ ถ้าตัวละครที่ผมสอนได้มันหาง่ายเนาะ แล้วทุกคนสามารถผ่านได้ โอเค แต่ถ้าอยากแนะนำก็ให้ทุกคนหาตัวที่มีชื่อว่าอุนคิวล่าครับ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ meta สูงสุดในเกมเลยมั้งสำหรับผมเนาะ <laughs> โอเค ต่อมาครับ เมื่อคุณมาตรงนี้ มาตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่จะมี training ครับ อันนี้จะปลดเมื่อตัวตัว ไอ ดี ของคุณเนี่ยเวลสิบ คุณจะสามารถมาปล่อยตัว unit ของคุณ เพื่อให้มันฝึกได้เนาะ เพื่อจะได้ อี พี ในการอัพเวลไปเรื่อยๆ แค่ปล่อยไว้ก็ได้เวลครับ แบบนี้เลย ตัวละครจะยืนฝึกนี้ ส่วนตรงนี้คือ Evo ก็ตามหลายๆเกมที่เคยเห็นเนาะ คือมี Stat Reroll Trait Reroll แบบนี้เลย ส่วนถ้าคุณเดินตรงมาหน่อยจะเป็นการ Evo นั่นเอง แบบนี้เลยครับ นี่ ยกตัวอย่างให้ดูเนาะ ประมาณนี้ครับ ส่วน Stat Reroll เนี่ย ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะปรับหรือยัง แต่ล่าสุดที่ผมเล่นมา แล้วลองเก็บค่า Worthiness ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ช่วยเลยครับ เพราะนั้นผมสุ่มมาแล้วมันกลายเป็น C ลบ ซึ่งก็ถ้าเป็นไปได้ก็สุ่มๆไปเลยครับ ถ้าคุณอยากหา stat ดีๆเนาะ ต่อมา เราจะวิ่งไปดูนู้นกัน นั่นก็คือ raid นั่นเอง ไปกันดีกว่าครับ นี่เลยตรงนี้ จะมี เอ็น พี ซี มาดาระยืนอยู่ตรงนี้เนาะ ไว้แลกของแบบนี้เลย อ๋อใช่ เผื่อหลายคนสงสัย trade reroll แล้วก็ stat reroll ในเกมนี้นะครับ สามารถหาได้หลายวิธีเลย เดี๋ยวจะเริ่มที่ trade reroll ก่อนเนาะ trade reroll เนี่ยสามารถหาได้จาก challenge ร้านค้าทอง หรือพวก Level Milestone แล้วก็ Index นั่นเอง และใช่ครับ Infinite เกมนี้ถ้าเล่นก็จะมีโอกาสได้ trade reroll ด้วยครับ ต่อมาจะเป็นทางด้านของ Stat Reroll เนาะ เราจะพูดถึง Stat ตัวนี้กันก่อน ตัวนี้เนี่ยสามารถหาได้ตาม Infinite เนาะ สามารถหาได้เรื่อยๆ แต่ทางด้านของ Perfect เนี่ย ที่จะเป็นการสุ่มเพียงแค่ช่องเดียว วิธีการหาตอนนี้ยังน้อยมากครับ ซึ่งผมยังไม่มั่นใจนะว่ามีหาจากทางไหนบ้าง นอกจากซื้อจากพวกนี้ แล้วก็ Battle Pass ฝั่งเติมเนาะ โอเค ไหนๆก็พูดถึง Battle Pass ละ ผมจะให้ทุกคนดู Battle Pass นี้ก่อนเลยเนาะ ซึ่งตัวละคร Battle Pass เนี่ยจะเป็นตัวละครชื่อยูโนะเนาะ จากที่ผมฟังจากเพื่อนผมบอกมา ซึ่งผมเองก็ไม่เคยดูเรื่องนี้หรอก แต่ถ้าใครชอบก็จัดครับ ตัว shiny อยู่ด้านล่างเลยเนาะ แต่ทางด้านของ Stat Reroll เฉพาะช่องเนี่ย อยู่แค่ฝั่งเติมเท่านั้นนะครับ ฝั่งฟรีไม่มีเลย เท่าที่คุณดูได้ นี่ ตามนี้ โอเคครับ ส่วนโค้ด เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้กลางหน้าจอครับ ตามนี้เลย ใครดูไม่ทันก็กด pause ดูได้เลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ Golden Page อันนี้ทุกคนไม่ต้องมาสนใจก็ได้ครับ มันคือการที่ว่าคุณจ่าย Robux เพื่อแจกเพชรหนึ่งร้อยให้ทุกคนในเซิร์ฟมั้ง แล้วก็เพิ่ม luck boost ครับ แค่นั้นเลย ไม่ต้องมาสนใจครับ ต่อมาตรงนี้จะเป็น story ไว้เพจพวกเล่นด่านเนาะ แล้วก็พวก Infinite ต่างๆ นี่เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู มีแบบนี้เลย ซึ่งตรงนี้จะมีการบอกว่าคุณเล่นผ่านหรือยัง ถ้า first clear แล้วก็จะติ๊กถูกแบบนี้ครับ นี่ กด hard ในมือได้ ส่วน Infinite ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ ส่วน Legend Stage เอาไว้หาพวกของ Evo เนาะ นี่ แล้วจะมีตัวละครโอริฮิเมะนะครับ อยู่ใน Legend Stage ของ h e k u m o n d o ด่านสองเนาะ นี่ ตามนี้เลย โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็น Level Milestone เนาะหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าทำอะไร และนี่ครับ Challenge หนึ่งในจุดที่ผมแนะนำว่าให้ทุกคนมาลงเรื่อยๆครับ และใช่ครับ เกมนี้มี Daily Challenge ครับ ซึ่งผมไม่แนะนำให้ลงเพียงแค่แบบคนน้อยๆครับ คนสองคนอย่างนี้ไม่แนะนำ ถ้าเป็นไปได้ไปรวมกับกลุ่มใหญ่ๆดีกว่าครับ ตามนี้เลยเนาะ โอเคครับผม ส่วน Setting คุณสามารถปรับได้เลย ตามแบบนี้ นี่ โอเค สำหรับระบบภายในเกมจะมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เดี๋ยวข้างหน้าผมจะทำคลิปอะไรนั้น สามารถติดตามรอชมได้เลยครับ ผมคงจะเล่นเกมนี้ไปอีกสักพักเลยแหละ หลายๆคนน่าจะได้ดูกันอยู่ ไว้เดี๋ยวผมมารีวิวตัวละครให้เนาะ โอเคครับ บ๊ายบาย หลายๆคนน่าจะเห็นนะครับว่าผมไม่ได้ทำคลิป All Star ต่อ ด้วยความที่ว่าผมไม่มีไฟในการทำแบบนั้นจริงๆ ผมจึงไม่ได้ทำต่อนะครับ หวังว่าทุกคนจะติดตามผมต่อไปเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ